อยู่ๆบ้านทั้งหลังเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนเจ้าของต้องทุบผนังดูและสิ่งที่เขาเจอทำให้ขาอ่อนจนแทบยืนไม่ไหวแต่เรื่องจริงที่ตามมากลับยิ่งน่าขนลุกกว่านั้นหลายเท่า กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งอบอวลไปทั่วบ้าน เหมือนมีบางอย่างตายอยู่ข้างใน เจ้าของบ้านชื่อพงศักดิ์ ชายวัยกลางคนที่เพิ่งกลับจากต่างจังหวัด เขาเดินเข้าบ้านพร้อมย่นจมูกอย่างแรง กลิ่นนั้นแรงจนแทบอาเจียน เขาเปิดหน้าต่างทุกบาน ตรวจดูถังขยะ เช็คท่อน้ำทิ้ง เปิดตู้เย็น แต่ทุกอย่างดูปกติ กลิ่นยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะบริเวณผนังห้องนั่งเล่น พงศักดิ์เอาหูแนบฟัง เหมือนมีเสียงแมลงวันตอมอยู่ด้านใน เขาขยับถอยหลังช้าๆหัวใจเต้นแรง มือเริ่มสั่นเมื่อหยิบค้อนจากห้องเก็บของ เขาตัดสินใจทุบผนัง ปูนแตกกระจาย กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งพุ่งออกมาแรงกว่าเดิม แมลงวันนับสิบตัวบินกรูกันออกมา เขาเบิกตากว้าง แทบล้มทั้งยืนเมื่อเห็นสิ่งอยู่ภายในช่องผนัง ร่างของมนุษย์หนึ่งคน ผิวหนังเริ่มเน่าเปื่อย ใบหน้าเละจนจำไม่ได้ ร่างถูกยัดแน่นจนผิดรูป พงศักดิ์กรีดร้อง มือปล่อยค้อนตกลงพื้นเสียงดัง เขาถอยหลังชนโต๊ะล้มลง ขาไร้แรงจะลุกขึ้น ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่า ใครคือคนตาย และทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของเขา เขาจำไม่ได้ว่ามีใครเข้ามาอยู่ที่นี่ หรือเขาเคยให้ใครเช่าบ้านตอนที่ไม่อยู่ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อ เขาหยิบขึ้นมาด้วยมือที่ยังสั่น เบอร์ที่โทรเข้ามาไม่มีชื่อ แต่เสียงปลายสายกลับทำให้เขาชะงัก เสียงนั้นแหบแห้ง เหมือนมาจากคนที่ใกล้ตาย คุณจำฉันไม่ได้เหรอ พงศักดิ์นิ่งอึ้ง เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคย แต่เขานึกไม่ออกว่าเป็นใคร เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบเย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ ฉันยังอยู่ในบ้านของคุณตลอดมา พงศักดิ์ยืนนิ่ง ขนลุกทั้งร่าง เขาหันกลับไปมองช่องผนังอีกครั้ง และเห็นบางอย่างเปลี่ยนไป ร่างนั้นหายไปแล้ว ช่องว่างในผนังกลับว่างเปล่า เหลือเพียงกลิ่นเน่าที่ยังคงคลุ้งไม่หาย พงศักดิ์ยืนตะลึง ดวงตาจ้องไปยังช่องผนังว่างเปล่า หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขาขยี้ตาตัวเองแรงๆ คิดว่าอาจมองผิด เมื่อครู่ศพยังอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีร่างไม่มีแมลงวัน มีเพียงกลิ่นเน่าที่หนักขึ้นกว่าเดิม เขาหันหลังเตรียมจะออกจากห้อง แต่ประตูปิดสนิทเองโดยไม่มีลม เสียงแกรกดังเบาๆจากลูกบิด เหมือนมีใครล็อกจากข้างนอก พงศักดิ์รีบวิ่งไปจับลูกบิด บิดแรงเท่าไรก็ไม่ขยับ ห้องเงียบสนิท แต่กลับมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่หลังเขา กึกกึกกึก เขาหันขวับกลับไปมอง ไม่มีใคร แต่เก้าอี้ที่เคยวางไว้มุมห้องกลับขยับเองเล็กน้อย เหมือนมีคนเพิ่งนั่งแล้วลุกขึ้น เขากลืนน้ำลายอย่างยากเย็น เหงื่อเย็นๆไหลจากขมับ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงเรียกเข้าเปลี่ยนเป็นเพลง เพลงกล่อมเด็กโบราณ เนิบช้า แหลมสูง และหลอนจับใจ เขากดรับด้วยความกลัว ไม่มีเสียงใดจากปลายสาย นอกจากเสียงหายใจ แผ่วช้าแต่ใกล้มาก เหมือนอยู่ข้างหูเขา แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง กลิ่นนั้นไม่ใช่ของฉันคนเดียว พงศักดิ์นิ่งงัน เสียงฝีเท้าหนักขึ้น ใกล้เข้ามาทุกวินาที พื้นไม้เริ่มยวบลงทีละจุด เหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเดินเข้ามาหาเขา เขาหายใจถี่ขึ้น มือคว้าค้อนไว้แน่น แต่รู้ดีว่าคงไม่มีอะไรช่วยเขาได้อีกแล้ว ทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบถี่ ก่อนจะดับวูบไปทั้งบ้านในพริบตา และเสียงประโยคสุดท้ายที่มากระซิบข้างหูเขา กลับทำให้เขารู้ทันทีว่า เขาไม่เคยอยู่คนเดียวในนั้นเลยตั้งแต่ต้น ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว พงศักดิ์ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในอกตัวเอง เขาพยายามกดโทรศัพท์เพื่อใช้แสงจากหน้าจอ แต่หน้าจอกลับมืดสนิท เครื่องดับไปเองโดยไม่มีสาเหตุ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ เหมือนมีมือตะเกียกตะกายขึ้นมาจากข้างใต้ เสียงเล็บขูดกับไม้กระดาน ดังครืดช้าๆเป็นจังหวะ เขาค่อยๆถอยหลัง แต่ส้นเท้าไปชนกับอะไรบางอย่าง เขาก้มมอง ขวดน้ำเปล่าที่วางไว้เมื่อเช้า แต่ขวดนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆทั้งที่เมื่อกี้ยังเห็นมันตั้งอยู่ดีๆเสียงฝีเท้าเริ่มวิ่งวนรอบตัวเขา เร็วขึ้น หนักขึ้น เหมือนมีหลายคนอยู่ในห้อง ทั้งที่ห้องนั้นมีเขาเพียงคนเดียว เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้มาจากหลายทิศทาง อย่าทุบผนังเลย เขายังไม่พร้อมออกมา เขายังไม่ให้อภัยคุณ พงศักดิ์ยืนตัวสั่น จู่ๆผนังที่ถูกทุบก็เริ่มแตกร้าวเพิ่ม เหมือนบางอย่างกำลังพยายามจะออกมา เสียงปูนแตกทีละชั้น และกลิ่นเน่าที่เคยแรงอยู่แล้ว กลับเข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก เขาก้าวถอยหลังจนชิดประตู แต่แล้ว ประตูก็ค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ เสียงบานพับลั่นเอียดดังไปทั่ว ข้างนอกห้องคือความมืดสนิท ไร้แม้แสงไฟจากทางเดินบ้าน แต่ในเงามืดนั้น มีบางสิ่งยืนอยู่ ร่างสูงใหญ่ นิ่งสนิท ไม่มีใบหน้า พงศักดิ์แทบหยุดหายใจ และทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอ ไม่ต้องหนีเพราะความจริงมันอยู่ข้างในตัวคุณเอง เขาเบิกตากว้าง พยายามหายใจ แต่ลมหายใจกลับติดขัด และตอนนั้นเอง เสียงสุดท้ายที่กระซิบใกล้หูเขา ฉันตายเพราะคุณจำได้หรือยัง พงศักดิ์ทรุดตัวลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก คำพูดนั้นสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันตายเพราะคุณจำได้หรือยัง เขาเริ่มมองเห็นภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัว ภาพเหตุการณ์ที่เขาพยายามลืมมาตลอด คืนฝนตกหนักเมื่อหลายปีก่อน เขานั่งอยู่ในรถ ทะเลาะกับใครบางคนที่นั่งข้างๆ เสียงตะโกนเสียงร้องไห้ และจากนั้นเสียงชนดังสนั่น เขาจำได้ เขาคือคนที่ขับรถ และเขาคือคนที่หนีจากที่เกิดเหตุ เขาทิ้งร่างไร้ชีวิตไว้ริมถนนมืดๆคืนนั้น พงศักดิ์ก้มหน้าลง มือทั้งสองข้างปิดหู เขาร้องออกมาดังลั่น พอแล้ว ฉันไม่อยากจำ แต่เสียงกระซิบกลับยิ่งดังขึ้น ดังก้องในหัวไม่ยอมหยุด ความตายของฉันมันตามคุณมาทั้งชีวิต คุณอาจลืม แต่วิญญาณไม่เคยให้อภัย พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มเปียกชื้น พงศักดิ์ก้มลงดู มีน้ำสีแดงเข้มไหลซึมขึ้นมาจากรอยแยกของไม้กระดาน กลิ่นคาวเลือดชัดเจน เขาคลานถอยหนี แต่ทุกตารางนิ้วของห้องกลับเริ่มชุ่มด้วยของเหลวนั้น ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวที่เขาทิ้งไว้ข้างถนน ชื่อของเธอคือขวัญ อดีตคนรักที่เขาเคยสัญญาว่าจะปกป้องตลอดชีวิต แต่น้ำเสียงของเธอกลับกลายเป็นคำสาปที่ไม่จางหาย เธอไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุเท่านั้น เธอตายเพราะเขาหนี และตอนนี้ เธอกลับมาเพื่อให้เขาจำให้ได้ทุกวินาทีที่เขาพยายามลืม เสียงประตูห้องหลังบ้านเปิดออกอย่างแรง ลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามา และในเงามืดนั้น ร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมา ผิวหนังซีดขาว ดวงตาขุ่นมัว และเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนคราบเลือด พงศักดิ์เราต้องไปด้วยกันแล้ว เธอยื่นมือออกมา มือเย็นเฉียบที่ครั้งหนึ่งเคยกุมเขาไว้ด้วยรัก แต่ตอนนี้ คือมือของความตายที่เราจะลากเขาลงสู่ห้วงลึกของการชดใช้ พงศักดิ์สั่นไปทั้งร่าง เขาจ้องมองมือที่ยื่นมาตรงหน้า มันเย็นเยียบ ซีดขาว นิ้วบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้เขตัวแข็งยิ่งกว่า คือดวงตาของขวัญ ดวงตาคู่นั้น ไม่ใช่แค่จ้องมอง แต่เหมือนกำลังเผาใจเขาด้วยความเจ็บปวด ความเสียใจ และความโกรธแค้น เขาส่ายหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสั่นเครือของเขาดังเบา ฉันขอโทษ ฉันไม่ควรทิ้งเธอคืนนั้น ฉันกลัวฉันมันขี้ขลาด ขวัญไม่พูดอะไร เธอแค่ยืนนิ่ง สายตายังคงจับจ้องเขาไม่กระพริบ พงศักดิ์ทรุดตัวลงกับพื้นอีกครั้ง เหมือนร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงจะยืน ขวัญก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว พื้นใต้เท้าเธอไม่มีเสียง ไม่มีแม้เงา พงศักดิ์เงยหน้ามองเธอ แล้วถามเสียงเบา เธอต้องการอะไรจากฉัน เธอยืนนิ่ง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่เต็มไปด้วยแรงสะกด ฉันต้องการให้เธอเจ็บเท่าที่ฉันเคยเจ็บ เธอทิ้งฉันให้ตายคนเดียวในความมืดท่ามกลางสายฝน วันนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องรู้ว่าความเดียวดายนั้นเจ็บปวดแค่ไหน ทันใดนั้น ไฟในห้องกลับมาสว่างอีกครั้ง แต่สิ่งที่พงศักดิ์เห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ห้องนั่งเล่นไม่มีแล้ว กลายเป็นถนนลูกรังเปียกน้ำ มีรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง ประตูฝั่งผู้โดยสารเปิดออก ร่างของขวัญนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น เลือดไหลอาบหน้าผาก ดวงตาเบิกโพลง ฝนตกหนักกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีทีท่าเบาบาง เสียงฟ้าร้องกึกก้อง และที่นั่งคนขับ คือพงศักดิ์ในวัยหนุ่ม เขามองภาพนั้นด้วยความสั่นกลัว ตนเองในอดีตกำลังเปิดประตูรถ และวิ่งหนีเข้าไปในความมืด ปล่อยขวัญให้นอนอยู่ตรงนั้น โดดเดี่ยว ไร้ใครช่วยเหลือ พงศักดิ์กรีดร้องสุดเสียง ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาจนแทบหายใจไม่ออก ขวัญยืนอยู่ข้างหลังเขา กระซิบเบาๆใกล้หูอีกครั้ง จำได้แล้วใช่ไหม งั้นเธอพร้อมจะไปกับฉันหรือยัง พงศักดิ์หลับตาแน่น เสียงหัวใจเต้นดังรัวราวกับจะทะลุออกจากอก เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด พยายามตั้งสติ พยายามจะไม่ยอมรับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่มันคือความจริง ความจริงที่เขาหนีมาตลอดชีวิต เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงฝนยังคงตกกระทบพื้นถนนในภาพอดีต ภาพร่างของขวัญยังคงนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่มีการช่วยเหลือ ไม่มีแม้แต่ความพยายามโทรหารถพยาบาล เขาวิ่งหนีไปอย่างขี้ขลาด ดวงตาของเขาเริ่มแดงก่ำ น้ำตาไหลไม่หยุด เขาหันไปมองขวัญที่ยืนอยู่ข้างหลัง เธอยังยื่นมือออกมา ใบหน้าของเธอไม่โกรธเกรี้ยวอีกต่อไป แต่กลับนิ่งสงบปนเศร้า พงศักดิ์เอื้อมมือออกไปช้าๆ แต่ก่อนที่ปลายนิ้วจะสัมผัสกัน เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างนอกบ้าน เสียงเคาะประตูรัวเร็ว ตึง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  พงศักดิ์สะดุ้งเฮือก ภาพถนนกลางฝนหายวับไป เขากลับมาอยู่ในห้องนั่งเล่นของตัวเอง ผนังที่เคยทุบกลับคืนสภาพเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยแตกไม่มีเลือดไม่มีศพ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ เดินไปที่ประตูด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรง มือสั่นระริกขณะเอื้อมไปบิดลูกบิด เมื่อประตูเปิดออก ชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ใส่ชุดช่างไฟของการไฟฟ้า เขายิ้มจางๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ผมมาเช็คระบบไฟที่แจ้งว่าเสียจากสายเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วครับ พงศักดิ์ขมวดคิ้ว สายเก่า ใช่ครับตอนที่บ้านหลังนี้ยังไม่มีใครอยู่ แต่เมื่อคืนเราได้รับแจ้งจากหญิงคนหนึ่งชื่อขวัญ พงศักดิ์ตัวแข็งทื่อ เลือดในกายเย็นเฉียบ ช่างไฟยื่นกระดาษให้เขาดู ใบแจ้งงานซ่อมไฟฟ้า ในช่องชื่อผู้แจ้ง เขาเห็นชัดถนัดตา ขวัญวชราปร พงศักดิ์เงยหน้ามองไปที่ถนนหน้าบ้าน ลมหอบหนึ่งพัดผ่าน เบาๆแต่เย็นจับใจ เหมือนกับว่า ขวัญยังคงอยู่ที่นี่ และบางอย่าง ยังไม่จบลง พงศักดิ์ยืนนิ่งอยู่หน้าประตู สายตายังคงจับจ้องชื่อบนกระดาษ ขวัญวชราปร ชื่อที่เขาไม่มีวันลืม ชื่อที่ควรจะหายไปจากโลกนี้นานแล้ว แต่กลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกหนาวเย็นที่ไหลย้อนเข้าไปถึงกระดูก ช่างไฟยังยืนรอคำตอบ แต่พงศักดิ์พูดไม่ออก เขาได้แต่พยักหน้าเบาๆ ก่อนจะหันหลังกลับเข้าบ้าน ปล่อยให้ชายแปลกหน้าทำหน้าที่ของเขา ภายในบ้านยังคงเงียบสงัด กลิ่นเน่าหายไปแล้ว ผนังที่เคยแตกร้าวกลับเรียบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างดูเป็นปกติ แต่ความรู้สึกไม่ใช่เช่นนั้น เขาเดินกลับเข้าไปในห้องนั่งเล่น สายตาหยุดอยู่ที่มุมห้อง ที่ซึ่งเขาเคยเห็นร่างของขวัญปรากฏขึ้น ไม่มีร่องรอยไม่มีเงา แต่จู่ๆโทรศัพท์มือถือที่เขาวางไว้บนโต๊ะก็ดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบ เบอร์ที่โทรเข้าไม่มีชื่อ มีแค่เลขศูนย์เรียงกันห้าตัว ศูนย์ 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 เขากดรับสายอย่างลังเล เสียงจากปลายสายคือความเงียบ เงียบสนิท แต่แล้ว เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นเบาๆ เธอคิดว่าความผิดจะถูกลบเพียงแค่คำขอโทษหรือ พงศักดิ์ตัวชาวาบ เขารู้ทันทีว่าเสียงนั้นเป็นของใคร ขวัญ แม้เธอจะจากไปแล้ว แต่คำถามนั้น ยังคงก้องในใจเขา ไม่มีคำตอบใดจะเพียงพอ และไม่มีการให้อภัยใดจะง่ายดาย เมื่อหัวใจดวงหนึ่งเคยถูกทิ้งไว้ให้ตายกลางฝน โทรศัพท์ในมือเขาดับลงเองอีกครั้ง เขาค่อยๆวางมันลงบนโต๊ะ แต่เมื่อสายตากวาดมองไปยังผนังบ้าน ข้อความบางอย่างปรากฏขึ้นช้าๆบนพื้นปูน เหมือนถูกเขียนด้วยของเหลวสีแดงเข้ม อย่าทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น พงศักดิ์ถอยหลังไปช้าๆ เสียงนาฬิกาแขวนผนังเริ่มเดินถอยหลัง ติ๊กติ๊กติ๊ก และบ้านทั้งหลัง ก็เริ่มเย็นลงอีกครั้ง พงศักดิ์ยืนขึงอยู่กลางห้อง อากาศรอบตัวเย็นหยะเยือกจนลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงนาฬิกาเดินถอยหลังยังคงดัง ติ๊กติ๊กติ๊ก เขาหันไปมองข้อความบนผนังอีกครั้ง ตัวอักษรสีแดงยังคงไหลหยดช้าๆราวกับมีชีวิต อย่าทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น ในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือการเตือน หรือเป็นการลงโทษ ขณะที่เขากำลังจะเดินหนีออกจากห้อง เสียงเพลงกล่อมเด็กเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน เสียงเก่าๆ เหมือนเล่นจากกล่องดนตรีโบราณ พงศักดิ์นิ่งไปชั่วครู่ ไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้นอกจากเขา ไม่มีเด็ก ไม่มีของเล่น ไม่มีใครที่ควรจะเปิดกล่องดนตรี เสียงเพลงนั้นลอยลงมาตามบันได หวานเศร้าและหลอนประสาท เขาก้าวขึ้นบันไดช้าๆทีละขั้น พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า เสียงเพลงยังคงดังไม่หยุด เมื่อถึงหน้าห้องนอนเก่า ประตูที่ควรจะปิดสนิทกลับเปิดแง้มออก แสงไฟสลัวลอดออกมา เขาเอื้อมมือไปดันประตู มันเปิดออกอย่างง่ายดาย และสิ่งที่เห็นในห้อง ทำให้ลมหายใจเขาติดขัด กลางห้องมีเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งหันหลังให้ บนเก้าอี้มีกล่องดนตรีเปิดอยู่ ฝาปิดที่แกว่งไปมาเผยให้เห็นตุ๊กตาเล็กๆเต้นรำอยู่ภายใน แต่ไม่ใช่แค่กล่องดนตรีเท่านั้นที่อยู่ในห้องนั้น มีรูปถ่ายใบหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เป็นรูปของขวัญ แต่ในรูปนั้น มีเงาของเขายืนอยู่ข้างหลังเธอ ไม่ใช่ตอนที่ยังมีชีวิต แต่เป็นเขาในวันนี้ ใบหน้าโทรม ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ และเงาในรูปนั้นกำลังยิ้ม เขาถอยหลังชนกับผนัง ภาพในห้องเริ่มสั่นไหว เสียงกล่องดนตรีกลายเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบา หัวเราะเหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคิดว่าเธออยู่คนเดียวเหรอ เสียงนั้นดังมาจากมุมมืดของห้อง พงศักดิ์หันขวับไปมอง และที่ตรงนั้น เขาเห็นร่างเล็กๆยืนอยู่ ร่างที่ไม่ควรมีชีวิต เด็กผู้หญิงผมยาวสวมชุดเดรสสีขาวเปื้อนดิน ดวงตาของเธอไม่มีตาดำ ใบหน้านิ่งเฉย แต่ยิ้มกว้างจนผิดรูป ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด เธอแค่ไม่เคยหันมามอง พงศักดิ์กลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจนในหู มือสองข้างกำแน่นจนสั่น เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม เงาร่างของเธอไม่มีแสงสะท้อนจากโคมไฟ เหมือนเธอไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกเดียวกับเขา แต่แววตาที่ว่างเปล่านั้น กลับมองทะลุเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดในใจ เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว เสียงเท้าเปล่ากระทบพื้นไม้ดังแผ่วเบา คุณจำได้ไหม ตอนที่คุณกับเธอมาที่นี่ครั้งแรก คุณสัญญากับเธอว่าจะซ่อมบ้านหลังนี้ให้เป็นวัง แต่หลังจากคืนนั้นทุกอย่างก็พังลงหมด เสียงเธอสั่นเครือ แววตาเปลี่ยนเป็นเจ็บปวด เธอร้องไห้ทุกคืน เธอรอคุณกลับมาแม้ร่างจะอยู่ใต้ดิน และฉันคือสิ่งที่เหลืออยู่จากความรักนั้น พงศักดิ์ทรุดลงคุกเข่ากับพื้น เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้คืออะไร เป็นภาพหลอนของอดีต เป็นเงาของความผิด หรือเป็นลูกของขวัญ คำถามหนึ่งผุดขึ้นในใจเขา เขาไม่เคยรู้เลยว่าขวัญท้องในคืนที่เธอจากไป หรือว่าเขาเคยรู้แต่จงใจลืม เด็กคนนั้นก้มลงใกล้ๆ กระซิบข้างหูเขา แม่บอกว่าถ้าพ่อยอมรับความจริง ทุกอย่างจะจบ แต่ถ้าพ่อยังหนีบ้านหลังนี้จะไม่มีวันปล่อยพ่อไป ทันใดนั้น หน้าต่างทั้งสี่ด้านเปิดเองโดยไม่มีลม ม่านปลิวว่อน เสียงหวีดร้องดังออกมาจากผนัง เหมือนคนหลายสิบคนกำลังกรีดร้องพร้อมกัน พงศักดิ์ก้มหน้าลง มือปิดหูแน่น โลกทั้งใบหมุนติ้วรอบตัว กลิ่นเน่าเหม็นกลับมาอีกครั้ง แรงยิ่งกว่าครั้งไหน และในวินาทีนั้นเอง ประตูห้องก็ปิดลงเองอย่างแรงจนสะเทือนทั้งบ้าน ขังเขาไว้กับอดีตที่เขาไม่อาจหนีพ้นอีกต่อไป พงศักดิ์นั่งนิ่งอยู่กลางห้อง หายใจช้าๆเหงื่อไหลอาบขมับแม้ในอากาศเย็นเฉียบ เสียงรอบข้างเริ่มเงียบลง ม่านที่เคยปลิวกลับหยุดนิ่ง หน้าต่างปิดสนิท กลิ่นเน่าเหม็นค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงกลิ่นฝนที่ลอยเอื่อยๆเข้ามาแทน เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ แต่ใบหน้าของเธอไม่หลอนไม่เศร้า กลับเต็มไปด้วยความสงบ แววตาที่เคยมืดดำเริ่มมีประกายแสง พ่อจำได้แล้ว เสียงของเขาเบา แต่ชัดเจน พ่อขอโทษ และพ่อจะไม่หนีอีก เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะยกมือขึ้นจับมือเขา อุณหภูมิร่างกายอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ แสงอ่อนๆค่อยๆล้อมรอบร่างของเธอ และเมื่อเขากระพริบตาอีกครั้ง ร่างของเธอก็หายไป พร้อมกับกล่องดนตรี พร้อมกับเสียงสะอื้น พร้อมกับอดีตอันเจ็บปวด บ้านกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม มันเป็นความสงบ เป็นความเงียบที่ยอมรับ และให้อภัย พงศักดิ์ลุกขึ้นยืน เดินไปเปิดหน้าต่าง สายลมอ่อนๆพัดเข้ามา พัดกลิ่นดินชื้นและกลิ่นฝน เขายืนมองท้องฟ้า น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เขารู้ว่าเธอได้รับสิ่งที่เธอต้องการแล้ว และเขาเองก็ได้รับโอกาสใหม่ที่จะใช้ชีวิต ด้วยความกล้า และความรับผิดชอบ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่หลอกหลอนเขาไม่ใช่วิญญาณ แต่คือความกลัวในใจตัวเอง และเมื่อเขากล้าเผชิญหน้า ความกลัวนั้นก็กลายเป็นอิสระ จบบริบูรณ์